ให้คุณเอกเปิด flow นิดนึงช่วงบ่ายครับเผื่อว่าเดี๋ยวมันจะได้เป็นเคสที่แบบว่าเราใช้สังเกตหรือใช้ดูได้จากการที่เปลี่ยนแปลง
ได้เลย
ระหว่างวันนะ
ตัว flow ระหว่างวันเนี่ยเราดูได้เนี่ยทุกๆครึ่งชั่วโมงใช่ไหมหรือว่าจริงๆดูได้ละเอียดกว่านั้นอีก
ดูได้ทุกนาทีเลย
อ่า
ทุกนาทีเลยเหรอ
เอาอย่างนี้ละกัน
ไหนลองคุณลองดูหน่อยว่า
ถ้าคุณเล่น S50 Index Future
อืมอืม
ให้คุณใช้ฟังก์ชันนี้ครับ
ครับ
สต็อก 360 องศา
อ่าอ่า
กดให้ดูตรงนี้เลยนะ
อืมอืม
พิมพ์เข้าไปเลย
จึ๊บ
S50 H24
อืม
กดโอเคไป
ครับผม
ปังเข้าไป
อืม
จะพบว่าอะไร
อืม
ในเกมนะ
อืมอืม
แบบ ticker real time นะ
อืมอืม
ต้องบอกนี่ว่าที่ผ่านมานักลงทุนรายย่อยเนี่ย คือในอดีตเนี่ยมันจะมีเทรดเดอร์ในยุคเก่าๆ โบราณมากหลายสิบปีก่อน
อืม
เขาเรียกว่าการเทรดแบบ tape reading
ครับผม
คือดู ticker ดู bid offer ดูอะไรแบบนี้
สมัยแบบเจสซี่ลิเวอร์มอร์
อืมอืม อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยผมได้ พัฒนา
อืม
การดู ticker เพราะเราดู ticker ไม่ทัน
อืมอืม
อืม
ก็ได้พัฒนา ticker เนี่ยเข้าไปนับมัน
อืม
แล้วสะท้อนออกมาเป็น 2 แบบ
อืม
อืม
แบบที่ 1 เราเรียกว่า fund flow บน S50 H24
อืมอันนี้ชัดมากเลย
ว่าข้อซ้ายข้อขวา
อ่า
เงี้ยก็คือขายมากกว่า
แบบที่ 2 คือการนับเป็น
ซื้อ
VWAP ต้นทุนเฉลี่ย
ครับ ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นลองจินตนาการตามนะ มีรักแฟนเพลงทุกคน
อืม
เช้ามาเนี่ย
เออ
เงินไหลออกไหม
ตึไม่มีออก
อ่าแดงแดงมาแต่เช้าแล้ว
แดงมาแต่เช้าเลย
ผ่านมา 10 โมงเนี่ย
อืม
ถ่างขึ้นไหม
ก็ถ่างขึ้น
ทาง
11 โมงครึ่งถ่างขึ้นไหม
ถ่างขึ้น
อ่า
ผมถามหน่อย นึกถึงใจลึกๆนะ
อืม
ฝั่งไหนได้เปรียบ
ฝั่งขาย
ขาย
ฝั่งขายได้เปรียบ
อ่า
อืม
ในตลาด ดันราคามาหลุด VWAP ต้นทุนเฉลี่ยใช่ไหม
อืมอืมอืม
เราก็จะพบอยู่แล้วในตลาดกระดาน S10 10เกือบ 11 โมง
อืม
แชะ VWAP ไหม
แชะ
แต่เงินไหลออกไหม
เออ
ยังออกอยู่
ฝั่งไหนได้เปรียบ
ก็ออกอยู่
อ่ะ
ก็มีบางคนเก็งกำไรแต่มีก็พยายามจุดพลุขึ้นไปก่อนปิดเที่ยง
อืม อืมเนี่ยตอนลุ้นข่าวเนี่ยมีการดันขึ้นไปแต่ว่าปรากฏว่ามันตรงแรงขายข้างล่างไม่ได้ชนะ
เตรียมลุ้นข่าว ตึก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 ไป แต่สุดท้ายแล้ว
ไม่ไหว
มันไม่ไหว
อืมตีกลับลงมา
ลงมาเพราะมันอิทธิพลของเงินไหลออก
อืม มันกดอยู่
มันกดอยู่
อืมอันนี้เราว่าตามตัวเลขตามข้อมูลของโปรแกรมเลยนะ
feeling แบบนี้แหละ อันนี้คือคุณดูได้ real time
อืมอืม
อืม
นะฮะถ้าคุณดูมันเก่งๆ ดูมันบ่อยๆ
อืมอืม
มันเหมือนคุณฝึกอ่าน tape reading แบบใหม่นั่นเอง
อืมอืม อืมอืมแล้วรู้สึกดู
feeling แบบนี้เลย
เราดูแบบ flow on chart แบบเมื่อกี้ใน Line Minute ก็ได้ด้วยใช่ไหม
ได้เลย
เออ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูเอา SET50 หรือว่า
เดี๋ยวดู
Index Future ล่ะ
เอา index ก็ได้
Index นะ
เออเอา index ก็ได้เอาจะได้ดูตัวอย่างหลายๆแบบให้ทางบ้านได้กดดูตามหรือว่า
ได้เลย
ทำอะไรแล้วก็จริงๆเนี่ยผมว่ามันแปลกๆนิดนึงแต่ว่า เดี๋ยวเราดูพฤติกรรมมันก่อนอ่ะเนี่ย
ได้เลย
มันมีแรงสู้สวนขึ้นมาอยู่ แต่ว่า
มาดูกัน
ศึกนี้ยังใหญ่หลวงนัก
ศึกนี้ใหญ่หลวงนัก
นะ เออ
มาดูกัน
มาดู
ไม่ยอมกัน
ใช่ เพราะว่าคือในสภาวะอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าตัวเลขหรือวิชาการอะไรมาตอบตรงนี้นะ คุณจะงงมากเลยนะ
จะไม่มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
ตอนนี้คุณ คุณจะตกใจว่าเอ้ยจะเอาไงดี
ส่วนใหญ่มันจะปล่อยไหลไปกับอารมณ์แล้ว
จะ short หรือ long แล้วตอนนี้คือมันจะกลายเป็นตกตื่นตกตะลึงหรือตกตื่นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลมาดูคุณดูให้มันชัดๆกดตามนะ
โอเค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  เดี๋ยวผมขอ
ดูตามนะครับ
เริ่มต้นเลยนะ ผมขอมาที่ Sector and Flow ก่อนแล้วกัน
คราวนี้ค่อยๆไล่ไปดู เอาแบบละเอียด
แล้วมาดู แบบเห็นชื่อหุ้นด้วย
เอาแบบละเอียดเลย
แบบเห็นชื่อหุ้นด้วย
<chuckles> ใครโดนถอย
เนี่ยมาสวนมาอีกแล้วเนี่ย ดูดิเห็นปะ ตลาดตอนนี้สวนแล้วนี่ผันผวนมากนะครับ ตลาด
ณตอนนี้นะ
นี่กูพักสดเลยนะเนี่ยเหมือนมวยเลยเนี่ย
ณตอนนี้นะ
ภาคมวย
ณตอนนี้นะ
เหมือนมวยเลย บอกแล้วไม่แปลกๆ
เงินไหลออกนะ ตั้งแต่เช้านะ ในกระดาน SET50 เนี่ย
อืม
3,000 ล้าน
อ่า
3,167 ล้าน
อือฮึ
โดยเงินไหลเข้าเนี่ยปตท.สผ.มีหุ้น50ตัวเนี่ยเงินไหลเข้าแค่8ตัว
มีกระตึงนึง
ปตท.สผ. SCB พวก TU
เนี่ยมีกระตึงนึง
พวกนี้จดชื่อไว้เลยนะ แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่าง
แข็ งอยู่
TU อะไรเงี้ยนะ
คือที่ผมสนใจผมอยากจะชำแหละไอ้ช่วง period ตอนก่อนจะเปิดจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ถูกต้อง
มันเกิดพฤติกรรมอะไรบ้างเพราะเพื่อนๆทางบ้านเขาจะได้เห็นว่าเฮ้ยเวลาเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีเนี่ยมันจะได้เห็นภาพ
ถูกต้อง ครับผม ครับผม
เดี๋ยวค่อยๆไล่ไป
คราวนี้สมมุติว่าเราใส่เลขศูนย์เข้าไปข้างหน้า
เลขศูนย์นี่คือใส่เพื่อ
ดูทุกๆครึ่งชั่วโมง
เฮ้ย
อ่า เป็นดูในวัน
ดูทุกชั่วโมงเป็นในวันนั้น
ในวันนั้นเลยดูทุกๆครึ่งชั่วโมงแต่กดไปตัวนี้ไม่ขึ้นเพราะว่าคอมประมวลผลเยอะ
ไม่ขึ้น
คอมประมวลผลเยอะไปหน่อย
โอเค
แต่ว่า
ทำยังไงให้ขึ้น
ทางบ้านน่ะ
refresh ก่อน
เอาไปดูได้
ทำ น่าจะขึ้น
น่าจะขึ้น
โอเคเรา refresh สักทีหนึ่งไหม
น่าจะขึ้นอ่ะ
อ่ะ
คืออย่างนี้
เดี๋ยวก่อนปกติมันต้องขึ้น
มันขึ้นแต่ผมเนี่ยวันเนี้ย
วัน
ไปมาหลายรายการละ
วันนี้สงสัยอ๋อนี่ยังไม่ได้
เหนื่อย
restart อะสิ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาใหม่ใหม่ใจเย็นให้แก้ตัวอีกหนึ่งทีเอาเร็ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อย <laughs> พี่บีก็ สดกันเลยนะเอาเป็นว่า
ผมก็สัตว์ปูทางบิ้วมาให้อยู่นี่ไง
อย่างนี้แล้วกันเอาว่าอย่างนี้ละ
เอาอีกสักทีอีกสักที
เอาง่ายๆผมไปตรงนี้แล้วกัน
ไปตรงไหน
ขอไปที่ S50 H24
ออกมาที่กราฟเลย
มาที่กราฟเลย
มาที่กราฟเลย
เอาหน้างานตรงนี้เลยคุณเห็น time frame day อย่างงี้เนาะ คุณอาจจะเปลี่ยนไปดู S50 H24 time frame 30 นาที
ครับผม
แล้วคุณก็ใส่ flow on chart เข้าไปได้
อันนี้คือดูเป็นแบบว่า minute ได้เลย
งานละเอียด
แล้วคุณไปดูเลย เนี่ย
ขอดูแบบว่าช่วงเช้าจนถึงช่วง
ช่วงอันนี้ time frame 30 นาทีนะ
ตอนเนี้ย เอาเช้าถึงตอนเนี้ย
ช่วงเช้าเนี่ยเอา time frame อะไรล่ะ
ก็15ก็ได้อ่ะ
15 นาทีไปปั้ง
15น้อยลงหน่อยจะได้เห็น
กดน้อยลงไปหน่อยนะ
เอาตั้งแต่เช้าเลย
ตั้งแต่เช้าใช่ไหม ก็คือก้อน
ก้อนไหน ขวา มั้งข
time frame 15 นาทีนะ
วานะขวานั่นแหละ
ก็อยู่ตรงนี้เลย
อ่า
เอาวันที่31 นะ
เฮ้ยใช่เหรอ
แป๊บนึงนี่
น่าจะซ้ายอีกหน่อยนึงคุณเอก
แป๊บนึงตอนเช้าเช้าใช่ไหม
น่าจะซ้ายอีกหน่อยนึง
นี่
ไอ้ตรงทิ้งลงมา
ไอ้ตอนทิ้งดิ่งลงมานั่นแหละ น่าจะอันนั้นแหละ น่าจะอันนั้นแหละ
นี่
อ่ะซูมซูม ซูม
zoom in เข้าไปนะ
เคสนี้น่าสนใจมาก
ก็
คุณเอกซูมแล้วเดี๋ยวรอให้มันนิ่งก่อนใช่ไหมเดี๋ยวอ่านเลขทีละแท่ง
เอาถึงไหนเอาถึงปัจจุบันนี้ป่ะ
เออถึงปัจจุบันเลย
เออเอาถึงนี่เลย
นี่เลยอ่ะ
นี่ผมไม่ให้คุณเอกเอาแบบนี่สด
17 ล้าน
นี่คือดิ้นเลยเนี่ยโด
17 ล้าน
นซาซิมิอยู่ตอนนี้นี่สดมาก
โอเคสดมาก
สดมาก
สดมาก
นี่สดมาก
เอาเงินไหลออก17 ล้านอ่ะ
เออตอนนี้นะ
ตอนนี้นะ
ลดลงไหม
ลดลงไหมใช่ไหม
เออซูมได้อีกไหม <laughs> ตัวเล็กเหลือเกิน
คือแบบนี้ต้องบอกแบบนี้ว่า
อืม
เนี่ยมันซูมเข้าไปอย่างนี้ได้อ่ะเงี้ย
อืมอืม
อ่ะ
ก็คือเงินไหลออกหนักๆเนี่ย
อืม
ช่วงแท่งนี้7 ล้าน
อืม อืม
ก็เป็นของ future เนาะ
ของ future นะ
เออ
แต่ที่เหลือเนี่ย
มาหนักอีกทีต้อง5 ล้านสีแดงไง
มันหนักที5 ล้าน
เออ
ประมาณว่าไม้สุดท้ายหรือเปล่า
ไม้สุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้
แล้วขึ้นพยายามดันตัวเองขึ้นมา
แต่ดันเนี่ยใช้ volume นิดเดียวนะดันขึ้นมาสูงเลยนะ
ถูกถูกถูก
อืม
อาจจะโดนกดก่อนพี่
ถูก
เออ
แล้วสู้ซื้อสู้คืน
ถูก
ก็เดี๋ยวดูจะไหวหรือเปล่ายังไง
ถูก เพราะนั้นเดี๋ยวลองมาดูเนี่ย
เออ
ถ้าวัดเฉพาะช่วง sideway นี้นะ
เออเออเออ
เรียกว่าเหลือ8 ล้านกว่า
เฮ้ย ลดลง
ไม่นับช่วงเช้านะ
มันโดนทิ้งมาช่วงเช้าเยอะไง
จริงจริงเช้า
แสดงว่าตอนเช้ามันหนักมากถูกไหม
ใช่
ตอนเช้าก็หนักเลยมาแท่งก็2แท่งนี้นี่คือ
หนักมาแต่เช้าละ
time frame 15 นาที
อืมค่อนข้างเยอะอืม
ก็ค่อนข้างเยอะเลย
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าอ่ะถ้าคุณเน้นแบบมั่วบ้านงาน
ถอยไปเหลือให้ถึงแท่งแดงนะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
อยากรู้
ถอยไปถึงไหน
ไอ้สีฟ้าไปอยู่ที่แท่งแดง
แดงไหน
เนี่ยแดงวันแดงบ่ายเนี่ย แดงบ่ายอ่ะผมอยากรู้ว่าตัวเลขเป็นยังไง
ช่วงบ่ายนี้เลยนะ
เออไปอีกนิดนึงไปอีกนิดนึง
4 ล้าน
4 ล้าน ก็
คืออย่างนี้พี่บีผมเข้าใจพี่บี
เออ เออไม่ผมแค่อยากสังเกตพฤติกรรมมันเฉยๆผมไม่ได้มีนัยยะอะไรหรอกเออ
โอเค เอาแบบนี้แล้วกันผมเข้าใจพี่บีพี่บีอยากจะรู้ว่าที่เด้งๆมาเนี่ย
เออ เออมันเป็นอะไรยังไงไง
งัดตรงไหน
เออ
ให้เปิดลองใช่ไหม
เออ
นัดตรงไหนคือมีโอกาสกลับตัวใช่ไหม
<laughs> สดอีกแล้ว
ผมจะได้เฉลยให้เลย
โอเค
ผมจะได้เฉลยให้เลย
โอเคงั้นบอกหน่อย อ่ะ
งัดตรงไหนเนี่ยมีโอกาส
ว่าโปรแกรมมันบอกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
งัดตรงไหนมีโอกาสกลับตัวใช่ไหม
เออ
ว่ากันด้วยทฤษฎีแล้วกัน
อ่ะมา
ว่ากันด้วยทฤษฎี
เออ
ผมเนี่ย zoom in ไป time frame 5 นาที
เออฮะ
อ่ะ
ของ S50 H24
โอ้นี่นานๆเราจะได้มาดู time frame เล็กๆนะ
เล็กๆนะ
เออ
ผมขอเรียก
ครับ
VWAP เรียกองคาพยพผมขึ้นมาก่อน
องคาพยศ
VWAP อะไรต่างๆขึ้นมาก่อน ต้องเรียกว่าองคาพยพเลย เขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่าตัว monitoring ผมก่อน
อ่า
มา
ลากไป
ลากไป
เป็นยังไง
ถ้าเป็นสไตล์ผมนะ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า
ก็คือฮะไอตัวที่มันลงมาแหละ
ดูนะ
เออ
ตอนนี้ผมรู้แล้วต้นทุนเฉลี่ยวันนี้
เออ
อยู่ที่831
นี่มันละเอียดมากเลยนะเนี่ย
ต้นทุนเฉลี่ยนะ S10 H24 นะ
นี่ละเอียดมากเลยนะ
อยู่ 831แล้ววันนี้โอเคเข้าใจใน
เออ
time frame นาที
เนี่ยมาแชร์พอดีเลย
เงินไหลออกเงินไหลออกใช่ปะ
เออ
แล้วเราเห็นว่าจังหวะเร่งเขาแชะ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 ถูกไหม
เออ เออ
แล้วเราก็พบว่าตอนทะลุไปแล้วหลุดแรง
อืม
พยายามดันทดสอบไปอะ
อืม
ถ้าคุณจะเน้นเร็ว
อืม
มั่วบ้านงาน
นี่เหมือนแบบมาเทรดคลอเคลียร์กับ VWAP ประจำวันเลยนะ
ดูนะ ถ้าคุณจะเน้นเร็วมั่วบ้านงานเนี่ย
อืม
ผมเนี่ยจะมีอีกเทคนิคหนึ่งก็คือว่า
อืมอืม
ผมจะเรียก VWAP Dynamic
เฮ้ย
VWAP Dynamic เนี่ยผมจะไปวัดที่
อันนี้ไม่
slope
ได้พูดถึงนานนะตัวนี้
ข้างบนนี้เลย
เออเออ
โอเคผมจะไปวัดที่ slope ข้างบนนี้
เออ
แล้วจะพยายามฟิตให้มันคลอเคลียร์กับต้านนี้
เออเออ
เพื่ออนุมานต้านอ่ะงั้นผมจะให้เป้าไว้แล้วกัน
แต่ค่อนข้างเอกฉันท์คุณเอกค่อนข้างเอกฉันท์ เออค่อนข้างเอกฉันท์
อันนี้คือเทคนิคแบบดูหน้างานเลยนะ
เออ
ตอนเนี้ยให้ผมเดานะ
อืม
ผมเดาว่า ตอนนี้นะ จังหวะเงินตรงเนี้ย
อืม
ตุ้มตรงเนี้ย
อืม
แรง
อืม
และเงินไหลออกตรงเนี้ยเบา
อืม
ในแง่ของเขาเรียกว่าพีคของเพาอ่ะ
อืม
มันเบาลง
เฮ้ยมันดูได้ไม่ใช่เหรอ
มันดูได้
เออเดี๋ยวเปิดให้เขาดูด้วย
คือไม่ใช่อะไรที่พยายามไม่กล้าเปิดอ่ะ
เออ
กลัวมันกิน CPU เยอะไงมันไลฟ์ไงก็เลยแบบพยายาม
กลัวกลัว
โอ้ย
เลี่ยงอยู่นี่ไงเนี่ย
ต้องซื้อคอมใหม่แล้ว
S50 H24 เนี่ย
เออ
หน้างานตรงเนี้ย
จริงๆมันดูได้ดิเออดูเผาได้ไงเผาอ่ะ
คือนี่ไง เนี่ ยเพาเนี่ย
เออ
เห็นไหม
เออ
ถ้าซื้อใหม่ฝากของพี่อัดด้วย
ในเกม ticker เนี่ยราคาตรงเนี้ยมันลงมาเนาะ
เอ้ยมันมีอีกจอหนึ่งที่คุณเอกมันจะมีอยู่3อันน่ะเออคุณเอกดูเผานั้นก็ได้นะ
ถูก และเพาตรงนี้เนี่ย
เออ
มันเบาลง
เออ
แสดงว่าพวกเขาเนี่ยหมดแรงมีโอกาสเด้ง
เฮ้ย
มันเอาไว้เล่นแบบ
หลอกหรือเปล่า
เล่นบ้านงาน
หลอกหรือเปล่า
หลอกไม่หลอกไม่รู้ว่าตอนนี้ขึ้นมาทดสอบ
แต่เด้งแล้ว
VWAP แล้วเนี่ย
เหรอ ไม่เดี๋ยวขอดูไอ้สามจอนั้นเผื่อบางคนเขาอยากจะกดดูผมจำเมนูเบสเมนูอะไรนะ
นี่กดตรงนี้ กดตรงนี้เนี่ยสาม
ไอ้อะไรนะ stock flow ป่ะ3ส่วน
ส่วน สต็อก360 องศา
360 องศา
อ๋อเหรอ
ใช้ได้กับหุ้นด้วย
ไม่ใช่อีก template หนึ่งใช่ไหมผมเหมือน
ไม่ใช่สต็อก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมจำผิด
360 องศา
อันนี้
เออเหมือนผมจำผิดอีกอันหนึ่งอะที่มันมีอยู่3อันอะ
อันเนี้ย อันนี้ไม่เป็นอันนี้
เอาเป็นอันนี้ใช้อันนี้
ถ้าเป็นอันนี้เนี่ยถ้าจะดู 3วันเนี่ยให้กดทางรัฐ
แนะนำให้ใช้อันนี้ เออเออ เออ
แล้วก็ไปเลือก3วัน
เออ
เนี่ยว่าจะดูย้อนหลัง3วันอะไรอย่างนี้
อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวนะผมจำมันจะมีอันหนึ่งที่มันแบ่งเป็น3อัน
เอาเป็นว่าอย่างนี้ถ้าใครอยากจะฝึกเล่น
อืม
Day Trade
อืมอืม
Future
อืม
หรือหุ้นก็แล้วแต่
อืม
คุณมาฝึกเทคนิคอ่าน tape reading แบบอย่างนี้
ใช่แต่อันนี้คือที่เรากำลังทำให้ดูเนี่ยก็คือว่าตัวโปรแกรมเองเนี่ยมีข้อมูลพวกนี้ให้พวกเราสังเกตให้พวกเราอะใช้ในการประกอบแล้วถ้ามุดคุณเตรียมตัวเป็นอย่างดีเนี่ยมันจะรองรับกับการเทรดในส่วนของที่อยู่หน้างานได้
ต้อง คราวนี้ผมจะบอกให้
อืม
ถ้าจะโม้บ้านงาน
มั่วบ้านงาน
ทะลุ831เนี่ย
เปิดเพลงก่อน
ทะลุ831เนี่ยนะ
อ่าฮะ
ก็มีสิทธิ์ลุ้น
อืม
ไปทดสอบ834อ่ะ
อ่า
โอ้โห
โคตร
พี่บีเนี่ย
<laughs> โคตรกระชั้น
คือไม่ใช่เพราะ
ทำไมฮะ
ว่าต้นทุนเฉลี่ยสัปดาห์นี้มันอยู่ 834 แล้ว VWAP Dynamic เนี่ย
อ๋อมันต้องไปเทสก่อน อืมก็อยู่ตรงนี้ด้วย
มันก็เหมือนไอ้ VWAP Intraday นั่นแหละ
เออเออเออ
แต่อันนี้คือมันลากได้หลายวันแล้วเรา control ช่วง
เออ
slope ลงมาเนี่ย
ช่วงที่เราสนใจได้ด้วย
แล้วมันแชะแชะมาเนี่ยแล้วมันล้อกับ834 ก็อนุมานตรงนี้ก่อน
เออ อืม จริงๆ VWAP Dynamic เนี่ยควรใช้กันนะ
เพราะตอนนี้เนี่ยเพราะนั้นเกมตอนนี้คือมัน เป็น divergence ในมุมของ flow
เออ
ยึด low ตรงนี้เป็นรับถูกปะ
ผมว่า indicator ก็น่าจะได้
แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย
แต่มัน minute ไงมันแค่ minute เกิน
แต่ต้องบอกว่า อันนี้มันเหมาะคนแบบเล่นเร็วทำเร็ว
ไว ในภาพใหญ่
อะไรทำนองนี้
ในภาพใหญ่ต้องบอกก่อนนะว่ายังไม่ดีนะ ยังไม่ดีนะ
เล่นเร็วทำเร็วทำนองนี้
ยังไม่ดีนะในภาพใหญ่
นะ อ่ะ feeling ประมาณนี้
ครับผม
ใครชอบเทคนิคอย่างนี้ สดสดหน้างานอย่างนี้
แบบนี้ คือผมเชื่อว่าไปที่อื่นนะเขาไม่มีให้คุณเอกทำอย่างนี้หรอก
ขอกด4มาเลยดีกว่า
<laughs> ไม่เพราะว่าเรา
คือเอาผมมาขึ้นเขียงเลยเนี่ย
ไม่ใช่เพราะว่า
กด 4มาเลยดีกว่า
อันนี้คือการรีดประสิทธิภาพของการใช้งานโปรแกรม MT5
โอ้โหนี่รีบประสิทธิภาพมาก
คือเอาแบบว่าให้ละเอียดให้ทุกคนเห็นจริงๆว่าเฮ้ยโปรแกรมมันดีจริงๆและอยากให้ใช้คราวนี้อ่ะเดี๋ยวเบรกตรงนี้นิดนึงไปดูพอร์ตไหมจัดพอร์ตไหม
เออ ครับผม คือ
ดูพอร์ตจัดพอร์ตไหม
พี่บีนี่ พอรีดประสิทธิภาพเนี่ย ในตลาดนะ
เหมือนรู้
ชอบ VWAP นะ
ตัวเบียร์
ของพายมาดูดิ
ของไทย
ดูกับผมดิ
เออเออ
ดูเห็นแหลมๆไปปลายนี่พี่
เออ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 
บนหน้าจอเนี่ย
เออเออ
แชะแล้วงึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
อืมอืมอืม อืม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 
<laughs> มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นใครยังไม่มีเครื่องมือนี้ รีบไปฝึกใช้งานเลย
สนใจสอบถามเพิ่มเติม สแกน QR Code ได้เลยค่ะ